ทริปนี้นะครับผมได้รับผู้โดยสารจากพัทยานะครับไปส่งกรุงเทพนะครับผมเป็นผู้โดยสารชาติไหนผมคิดว่าทุกคนคงเดาออกนะครับผมระหว่างทางบนมอเตอร์เวย์นะครับผมได้จอดที่จุดพักรถเพื่อไปเข้าห้องน้ำนะครับหลังจากที่กลับขึ้นมาขึ้นรถนะครับก็เห็นว่าผู้ชายได้หายไปแล้วนะครับแล้วก็ผู้หญิงก็ได้บอกกับผมว่า ผู้ชายไปซื้ออะไรบางอย่างนะครับผมก็ฟังไม่ถนัดนะครับแล้วผมก็ตอบกลับไปว่า บนรถห้ามกินอาหารนะครับ ผู้หญิงก็ทำหน้าแบบงงๆนะครับเพราะว่าผมอาจจะไม่เก่งภาษามากนะครับหลังจากที่คอยไปประมาณเกือบสิบห้านาทีนะครับก็เห็นผู้ชายกลับมาขึ้นรถพร้อมกับเฟรนช์ฟรายแล้วก็เบอร์เกอร์นะครับผมผมก็ได้พยายามบอกว่า ห้ามกินอาหารนะครับเพราะว่าเป็นเป็นรถสาธารณะนะครับเพราะผมต้องใช้รับผู้โดยสารต่อนะครับแต่ก็เหตุการณ์ก็เป็นไปตามที่ที่เพื่อนๆเห็นคลิปเลยนะครับผมแล้วก็ <laughs> ไม่รู้จะทำไงถ้าเป็นเพื่อนๆจะทำยังไงดีครับช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ